โอเคครับทุกคนคลิปนี้อยู่ในเกม Line Rangers กันอีกแล้วนะครับ กับซีรีส์ปั้น ID konosuba ให้เทพใน EP ที่ 6 แล้วครับ คือคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำการอัพเวลให้กับบาวล็อกนะครับ ที่ เราเพิ่งอัปเกรดให้มันกลายเป็นร่าง hyper ตอน EP ที่แล้วนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้กบ hyper ของผมมีแค่ 5 ตัวอยู่นะ เพราะงั้นผมขอใส่ไปก่อนแล้วกันนะครับ ที่ผมไม่รอให้ครบ 20 ตัวนะ เพราะว่ายังไงผมก็ต้องปั้นบาวล็อกอยู่ดีครับ 20 ตัวผมว่าแบบ บาวล็อกอาจจะเสียเวลาในการ ไม่ใช่เสียเวลาผมรู้สึกยังไงไม่รู้อะ ปกติเวลาผมเล่นผมก็ใส่ทีละตัวแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเลือกที่จะปั้นแล้วไง เอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการกลับไปแก้แค้น stage หลักกันนะครับ ที่มันเล่นผมเอาไว้ ตอนนี้ผมผ่านด่าน 45 กับ 46 แล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาเล่นด่าน 47 กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาเพื่อนไปช่วยก่อนแล้วกันนะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาคนในกิวไปช่วยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคน มา เราจะมาแก้แค้นด่านนี้กันครับทุกคน ปึ๊บ เอาเพื่อนลงมาแล้วก็กดโล่นะครับทุกคน แล้วก็เสกบาวล็อกกับดาวินชีมาปึ๊บ เรียบร้อยครับทุกคนมาดูว่าจะไหวหรือเปล่าครับ จะไหวหรือเปล่า แช่แล้วก็พัดแล้วก็อุกกาบาตก่อนครับทุกคน ก็จะซื้อพื้นที่กับทีมมาได้เล่น โอ้โห มันว่าจะไม่ไหวแล้วทุกคน เรียบร้อยครับ ตายเลยทุกคน โอ้โห อัพบาวล็อกเป็น hyper ก็น่าไม่น่าจะไหวอยู่ดีอ่ะ คือผมว่าตอนนี้สิ่งที่ทีมผมขาดก็คือเกียร์ลดแร่ดีๆครับทุกคน คือทีมผมเนี่ยไม่ค่อยจะมีเกียร์ลดแร่เลยอ่ะ บางทีแบบการเสกแต่ละตัวอาจจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ครับ เพราะงั้นผมต้องหาเกียร์ลดแร่จากกิวนี่นะครับทุกคน ซึ่งต้องรอวันจันทร์ตอน8โมงก่อนนะ แต่เดี๋ยวระหว่างรอนะครับทุกคนคือผมจะมาทำการฟาร์มเกียร์จาก stage หลักตรงนี้ก่อนนะครับ คือถ้าเกิดว่าเกียร์หมดนะผมค่อยมาฟาร์มด่านที่36ตรงนี้นะครับทุกคน แบบกดผิด คือด่านนี้มันจะให้เกียร์นะผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าตอนนี้เกียร์ของผมมันยังเหลือๆอยู่นะครับทุกคน เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะทำการหาเกียร์5ดาวผู้โชคดีอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จะทำการอัพเวลให้มัน max นะครับ แล้วจากนั้นก็จะทำการอัพขึ้นเป็น6ดาวนะ ซึ่งก็ต้องลุ้นดวงเอานะว่าจะได้เกียร์รองเท้าหรือเปล่า โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำการอัพเกรดเกียร์นี่ก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ โอ้ยเดี๋ยวก่อนทองหมดนะทุกคน ผมฟาร์มทอง โอเคนะครับทุกคน และตอนนี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มทองมาแล้วนะผมจะทำการเลื่อนระดับไปเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห ได้เกียร์เสื้อโค้ทนี่มาแทนนะครับ ซึ่งผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ซึ่งบอกแล้วว่าเกียร์โคตรกากอะทุกคน เอาละทุกคนไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตัดภาพมาตอนนี้ผมได้ทำการ login แล้วก็ได้ทำการ ได้อันนี้มานะครับทุกคน ซึ่งมันก็เป็นคัมภีร์นั่นเองนะครับ แล้วผมก็ได้ login แบบ 2 เท่านะครับ ได้คัมภีร์มา 2 เท่าจากภารกิจ ไม่ใช่ภารกิจสิ การ login comeback นะครับ อีกอันหนึ่ง ตอนนี้ผมมีคัมภีร์ที่ 240 แล้วนะครับ ผมจะมาทำการสลับ option ของเกียร์ลูกกวาดระดับสูงคริสต์มาสนี้ของอาควานะครับทุกคน ซึ่งผมขอพลังชีวิตหน่อยเพราะว่าหลายคนอาจจะเอาเป็นลด cooldown นะแต่สำหรับผมไม่ครับ เพราะว่าแบบแร่ผมยังใช้เยอะอยู่ถ้ามีลด cooldown ไปอาจจะใช้เยอะกว่าเดิมอีกนะคือตอนนี้ผมจะหาพลังชีวิตให้ได้ครับ ซึ่งสุ่มไป3รอบแรก โอ้โห การต้านถอยหลังกลับออกมาทำไมเนี่ยทุกคน ต้องหาพลังชีวิตครับทุกคนปึ๊บสุ่มโอ้โหต้าน skill อะควาผมต้านเกิน100อยู่แล้ว เราต้องทำการกดออกแล้วก็เข้าใหม่นะครับทุกคนเพื่อที่ว่ามันจะได้ reset นะ โอ้โหความเร็วการโจมตีมันจะให้อาคัวผมแบบ สับรัวๆเลยว่าทุกคน โอ้โหอัตราการปิดกั้นเสียงไม่ต้องกลัวอาควาจะโดนใบนะครับทุกคนปึ๊บ โอ้โหทุกคน เราต้องออกมาก่อนนะแล้วก็โอ้โหอัตราแม่นยำของทักษะวะทุกคนจริงๆมันก็ได้อยู่นะผมมองว่าได้กว่าอัตราใช้ skill ที่ผมเอาให้มันก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำอ่ะ เอาล่ะแต่ว่ายังไงผมก็ต้องการพลังชีวิตมากที่สุดนะผมจะทำการใส่กบ ultra ให้กับอาควาก่อนเลยละกันนะโอเคครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนและตอนนี้ผมก็ได้ทำการได้รับกบ hyper มาจากลานหอคอยมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมจะทำการใส่ให้บาวล็อกก่อนเลยละกันนะเพราะว่าตอนนี้ผมต้องทีมผมแบบต้องการ damage หนักๆเลยอะคือเมกุมินตัวเดียวนี่ damage ยังไม่มีอัพเกรด5นะ damage ไม่น่าพอจริงๆครับทุกคนผมเลยต้องอัพบาวล็อกเพื่อมาช่วยเติม damage ให้กับทีมนะแล้วผมก็จะทำการใส่กบ8ดาวธรรมดาให้กับบานิวอีกนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ ผมได้จากการ login ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดหรือว่าลงหอคอยเนี่ยแล้วตอนนี้บานิวของผมก็ P8 นะครับทุกคนขาดกบอีกแค่2ตัวเท่านั้นผมก็จะได้ P10 แล้วก็จะอัพขึ้นไปร่าง ultra กันนะครับทุกคนแต่ผมจะทำการใส่ศักยภาพให้กับเมกุมินก่อนเลยละกันนะครับทุกคนคือเมื่อกี้ stage hard ของผมนะผมเพิ่งจะผ่านด่านที่47 ไปนะครับแล้วผมก็จะเพิ่งได้เหรียญสีแดงมาอีก10เหรียญนะครับผมจะทำการใส่ให้เมกุมินก่อนเลยละกันนะเพราะว่าผมมองว่าเมกุมินน่าจะ damage แรงกว่าบาวแล้วนะครับแต่ว่า เวลาเล่นแต่ละตัวมันดีแตกต่างกันนะแล้วผมจะทำการรอวันจันทร์ตอน8โมงนะครับเพื่อที่จะรับเกียร์นะโอเคครับทุกคนในตอนนี้ผมได้ทำการลงหอคอยนะครับแล้วก็ได้สุ่มเกียร์จาก ด่านที่43ครับทุกคนซึ่งมันจะเป็นเกียร์ช่องกลางแล้วผมก็ได้เกียร์รองเท้ามาเพิ่มอีกคู่นึงนะครับ ซึ่งเกียร์ชิ้นนี้บอกเลยว่าลดแร่มากกว่ารองเท้าคู่เดิมที่ผมมีนะผมจะทำการใส่เกียร์วงนี้อัพเวลให้มันก่อนเลยละกันนะ คือรองเท้าคู่เดิมของผมอะ แบบลดแร่ 31.8% แบบเนี้ยแบบเป็นค่าที่ลดแร่น้อยที่สุดของรองเท้าเลยนะครับทุกคนซึ่งอันนี้ถ้าอัพเต็มน่าจะลดแร่ 36% นะซึ่งผมจะทำการเอาใส่แทนเกียร์รองเท้าคู่เดิมของดาร์กเนตนะครับทุกคนคือเกียร์รองเท้าคู่เดิมของดาร์กเนตเนี่ยมันลดแร่แบบค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะทำการใส่เกียร์นะครับแล้วโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมดูโฆษณาถอดเกียร์เรียบร้อยแล้วผมจะทำการใส่รองเท้าคู่ใหม่ให้กับดาร์กเนตเลยแล้วกันครับเพราะว่ามันจะลดแร่เยอะขึ้นนะครับแล้วรองเท้าอีกคู่หนึ่งผมจะทำการใส่ให้กับบาร์นิวเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับต้องดูโฆษณาใหม่อีกรอบเอ้าไม่มีโฆษณาอีกทุกคน ผมขออนุญาตนะทุกคนใช้1 ruby ในการถอดเกียร์นะ คือสายฟรี1 ruby เราหาแบบโคตรจะยากอะทุกคนโอเคครับตอนนี้เราใส่เกียร์เป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเกียร์รองเท้าลดแร่นะและตอนนี้ครับทุกคนผมก็ได้ทำการได้รับกบธรรมดามาจากหอคอยนะครับ ผมขอทำการใส่ให้กับบาร์นิวให้กลายเป็น Ranger P10 เลยแล้วกันนะครับแล้วผมจะทำการอัพขึ้นไปร่าง ultra ครับทุกคนแต่ว่าทองหมดว่ะทุกคนผมไปฟาร์มทองแป๊บนึงนะ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมไปฟาร์มทองมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ อัพบานิวให้กลายเป็นร่าง Ultra ก่อนเลยละกันนะครับผมรู้แหละการที่อัพบานิวให้กลายเป็นร่าง Ultra ไม่ได้ช่วยให้ทีมผมโหดอะไรขึ้นหรอกแต่ว่าที่ผมต้องทำเพราะมันเป็นภารกิจของ ID นี้นะครับทุกคน คือถ้าทุกคนดูตั้งแต่ EP แรกก็น่าจะรู้นะครับผมก็ขี้เกียจพูดเหมือนกันนะขี้เกียจพูดเยอะนะทุกคนผมจะทำการอัพเวลให้กับบานิวก่อนเลยละกันนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพเวลให้กับบานิวเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำการลองวัด PVP ดูสักรอบนึงนะครับมาดูกันว่าบานิวจะช่วยเราได้มากแค่ไหนนะคือทุกคนจำซีซั่นที่แล้วได้ไหมที่ทุกคนแบบมาเสิร์ฟถ้วยรางวัลให้ผมอ่ะแต่ดูซีซั่นนี้สิทุกคนผมโดนแต่ขโมยถ้วยรางวัลไปทางนั้นเลยโอ้โหทีมนี้ โอ้โหไมกี้เกียร์แบบขนาดนี้ผมว่าไม่มีใครในทีมผมเอาไมกี้เขาลงได้แน่ๆโอ้โห อันนี้ก็ไม่น่าจะไหวครับทุกคนเรารีหนีก่อนนะพอตึงๆมานี่เรารีหนีก่อนนะครับทุกคนเราสู้ไม่ได้โอ้อันนี้ก็สู้ไม่ได้ครับทุกคน โอ้อันนี้ก็ไม่น่าจะไหวครับทุกคนผมจะทำการหาทีมที่มันดูอ่อนๆนะอย่างเช่น ในทีมนี้อาจจะไหวอยู่นะทุกคนมาครับทุกคนเราจะมาทำการตีทีมนี้กันนะ โอเคครับมาเริ่มตีเลยทุกคน ปึ๊บ เริ่มเกมมาผมจะลองเสกแค่5ตัวนี้ดูนะ ว่าเราจะสู้กับทีมนี้ได้หรือเปล่านะทุกคนโอ้โห ผมว่าน่าจะสู้ได้ยากนะดูสิทีมเขากดมาแล้วอ่ะทุกคน โอ้แล้วตัวแทงเขามันถึกซะด้วยดิเมกุมินผมระเบิดไม่ตายเลยทุกคน เป็นธาตุไฟธาตุไฟเหมือนกันอ่ะคือเมกุมินกับธาตุไฟมันไม่ค่อยแรงนะส่วนใหญ่มันจะแรงกับธาตุไม้ครับว่ามันมีแบบเจาะต้าน skill ธาตุไม้นะครับทุกคนซึ่งจะทำให้การต้าน skill ของธาตุไม้เนี่ยไม่มีผลต่อระเบิดของเมกุมินนะแล้วตอนนี้เขากดแช่มาครับผมจะทำการกดโล่เลยแล้วกันนะโอ้โหผมว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างว่าทีเราโดนกดจัดเลยทุกคนไม่งั้นแบบเราไม่มีทางซื้อพื้นที่ให้เมกุมินเราได้เล่นเลยอ่ะ ผมว่าต้องโอ้โห กองหลังเข้ามาเต็มเลยผมจะทำการแช่ก่อนนะเพราะว่าการที่เราแช่เนี่ยมันจะสร้าง damage จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็จะทำให้ทีมเขาอะทำอะไรไม่ได้ไปประมาณ 2-3 วินะนี่ไงทุกคนแช่รอบเดียวได้เปรียบขึ้นเลย ไปนั่นแหละต่อเลยต่อเลยนั่นแหละโอ้โหฮิมาริมันเป็นธาตุน้ำอ่ะทุกคนผมต้องเสกคาซึมะมาเพื่อจัดการฮิมารินะเพราะว่าเมกุมินน่าจะจัดการธาตุน้ำได้ยากอยู่สำหรับ ID นี้นะครับทุกคน เพราะว่า damage ยังค่อนข้างเบาอยู่นะแล้วก็อัตราแม่นยำทักษะเรียกได้ว่าต่ำมากๆทุกคน เรียกได้ว่าระเบิด10 ครั้งอะแทบจะโดนแค่ครั้งเดียวครับสำหรับเมกุมินอะ คือสังเกตได้ชัดตอนลง stage จุตินะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราจะมาทำการยัดเยียดความพ่ายแพ้กับเขาเรียบร้อยนะครับทุกคนโอเค คือผมเพิ่งไปแบบตรวจเช็ค footage ที่ผมอัดมาก่อนหน้านี้นะคือหลังจากนั้นอะ ตอนแรกที่เสียงผมยังปกติอยู่นะคือตอนนั้นผมใช้ไมค์ที่ผมไปซื้อมาครับทุกคนแต่หลังจากนั้นคือไมค์นั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ไมค์มือถือพูดมาจนถึงทุกตอนนี้นะครับทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ